คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้คุยกันเรื่องผีกันต่อ แล้วก็ยกเอาเรื่องราวจาก The Ghost Radio มาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST GURU กันนะครับ ว่าผีแต่ละรูปแบบที่เราเจอกันเรื่องเล่าแต่ละเรื่องเนี่ยถ้าเราเจอกับตัวเองเนี่ยเราจะ แก้ปัญหายังไง แล้วก็จะรับมือกันยังไง จะช่วยผียังไง หรือผีจะช่วยเราอะไรยังไงได้บ้างนะครับ เพราะเรื่องราวที่เกี่ยวกับผีส่วนมากก็จะเกี่ยวกับตัวบุคคลที่ยังมีชีวิตกันอยู่ ว่าไปเจอเรื่องราวอะไรแบบไหนกันบ้างนะครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของคุณบ่าวตูน คุณบ่าวตูนนี่ก็มีเรื่องเล่าเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่เจอผีที่แบบจังๆ
ครับ
แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ คืออันดับหนึ่งในจิตใจเขาเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เจอกับตัวเอง
โอ้โห ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรักแรกของเขา
อืม
นะครับ เมื่อตอนสมัยเขาวัยรุ่นนะครับชื่อเรื่องว่าผีแม่ลูกอ่อนแรงรักแรงอาฆาต
ครับ ครับ
อืมนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องนี้นี่ มีคนดูเกินสองล้านวิวไปแล้วนะครับนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ถ้าคนที่ชอบฟังเรื่องผีสนุกสนุกเรื่องนี้สนุก
อืม ครับ
ถือว่าสนุกแล้วก็ มีความยาวที่แบบสะใจดี
ซึ่งใครอยากจะฟังก็ไปฟังตามเอ่อของ
<laughs> ใช่
The Ghost Radio ได้
ใช่นะครับของเราเราจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆใช่ประมาณนั้นนะครับ
ครับ ของเราก็จะมาเขาวิเคราะห์คล้ายๆวิเคราะห์หนัง วิเคราะห์นู่นนี่นั่น
รีวิวหนัง
ครับ รีวิว
ใช่แต่นี่เราจะไปรีวิวเรื่องผีกันนะครับอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเมื่อสมัยคุณบาตูนยังวัยรุ่นอยู่
ครับ
นะครับวัยรุ่นอยู่ตอนนั้นอายุประมาณน่าจะ อ่ายี่สิบ
ครับ
อะไรประมาณนี้ผมไม่จำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาไปทำงานที่โรงงานโรงงานหนึ่ง
ครับ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไปเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อด้วย
โห
ที่วัดใกล้ๆแถวนั้น แล้วก็ไปได้นั่งคุยกับคุณลุงสัปเหร่อ
ครับ
คนนี้ซึ่งเอ่อก็เป็นเหมือนสัปเหร่อที่แบบมืออาชีพหน่อยทำมานานนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาจะมีกรณีนี้ครับก็คือเอ่อศพที่ยังไม่ได้เผา
ครับ
ในลักษณะเคสนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าศพแห้ง
อืม
ศพแห้งเนี่ยก็คือยังไม่ได้เผาแบบอย่างเช่นเขาเป็นการสร้างเอ่อ
เป็นบล็อกปูน
เป็นบล็อกปูนเอาไว้นะครับเพื่อรอรอถือหาฤกษ์ที่จะเผา
อืม
ก็คือเก็บศพไว้ในบล็อกปูนก่อนแล้วถึงเวลาค่อยทุบเผานะครับซึ่ง มีอยู่ศพศพหนึ่งที่ สัปเหร่อคนนี้เล่าให้ฟังบอกบอกว่าถ้าเรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดอ่ะ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องผีของคนนี้
อืม
เขาเรียกว่าอีแห้ง
ครับ
อืมประมาณนั้นเพราะเป็นผีผู้หญิงนะครับก็ คุณบ่าวตุลก็เลย ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับแต่ว่า เท่าที่รู้ก็คือประมาณว่ามีคนมาได้ยินเสียงผี ตัวเนี้ยมาร้องไห้อยู่แถวนี้ตลอด
ครับ
อะไรประมาณนี้คือเฮี้ยนมากอะเอาง่ายๆแต่ว่าคุณตูนก็ไม่เคยเจอนะแต่ว่าก็คือเขาบอกว่า
ครับ
เอ่อ ยังไม่ถึงฤกษ์สักทีคือมันมีการเสี่ยงเสี่ยงทายอะว่าเมื่อไหร่จะถึงฤกษ์ที่จะเผาศพนี้แต่ก็จนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีผ่านไปสามปีแล้วครับ
ครับ โอ้โห
ศพอยู่ในนั้นสามปีแล้วยังไม่มีการเผาเลย
ครับ
เรื่องราวมันขนาบไปด้วยกันเป็นคู่ขนานไปก็คือเรื่องราวที่คุณตูนไปทำงานอยู่ที่ที่นี่นะครับเขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นรุ่นพี่
อืม
คืออ่าเป็นแม่ม่ายนั่นเองนะครับมีแม่ม่ายมีลูกติด
ครับ
ซึ่งเหมือนกับว่าเอ้ยแอบชอบเป็นรักแรกเลยแหละก็ประมาณนั้นก็อยากที่จะไปทำความรู้จักด้วย
อืม
ก็มีคุยกันบ้างเอ่อตามประสานะครับแต่ด้วยความที่ว่าพอมารู้มาจากอีกคนหนึ่งว่าเอ้ยจริงๆเขามีมีลูกมีสามีแล้ว ก็ก็เลยแบบไม่กล้าที่จะไปสานต่อความสัมพันธ์มากนะฮะก็รู้จักกันห่างๆ แต่ เท่าที่รู้ก็คือสามีเขาเหมือนเหมือนนอกใจแล้วก็ไปมีคนอื่นทิ้งไปนะครับ แล้วก็วันหนึ่งที่เขาเห็นว่า สามีคนนี้กลับมาเขาเห็นภาพว่าเนี่ยคุยกันเหมือนทะเลาะกันอยู่อะ กับกับแฟนก็เลยเขาก็ไม่กล้าเข้าไปคุยแต่ตอนที่เขาทะเลาะทะเลาะกันอยู่เนี่ยก็คือ เหมือน เอ่อ ผู้ชายคนนี้เรียกเขาเข้าไปเข้าไปด้วยในเหตุการณ์ว่าเฮ้ยจะไปไหนคือเหมือนอยู่รับรู้เหตุการณ์อะไรก่อน
อืม
ผมจำไม่ได้สันทันอะ
เป็นพยาน
อะไรสักอย่างนะครับแต่รู้แต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยเอ่อมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่คนนี้เขาเสียใจเขามีความทุกข์ใจแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนจะหยิบยืมเงินอะไรประมาณนี้จากคุณตูนนะครับซึ่งคุณตูนก็ไม่มีเงินตอนนั้นทำงานยังวัยรุ่นอยู่ก็
ครับ
เหมือนให้แหวนไป
ครับ
วงหนึ่ง ซึ่งก็ประมาณว่าก็ ให้ไปแทนเงินนะฮะเพราะเขาไปไปชอบเขาไง
ครับ
เหมือนไปช่วยเพราะว่าเขาคิดว่า อ่าไม่มีเงินเนี่ยคืออาจจะเอาไปช่วยลูกสาวเขา
ครับ
ผมจำชื่อไม่ได้แล้วลูกสาวไม่รู้ชื่อ
ชื่อข้าวเม่า
ข้าวเม่าข้าวเม่านะครับซึ่งก็เป็นเด็กคนนี้นะครับ ก็เรื่องราวผ่านไปก็อยู่ๆก็พี่คนนี้ก็หายไปครับ หายไปสามเดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ จนวันที่คุณบ่าวตูนเนี่ยไปคุยกับสัปเหร่อ ว่าเนี่ยเฮ้ยเขาจะลองเสี่ยงทายกันอีกรอบนึงว่า ว่าจะถึงเวลาเผาศพศพนี้หรือยังปรากฏว่าวันนั้นที่ทำพิธีกัน
ครับ
อ่าแล้วต้อง ปรากฏว่าเสี่ยงทายแล้วเออเหมือนได้ฤกษ์ได้อะไรสักอย่างนี้แหละก็ต้องทำการทุบแต่วิธีการทุบเอ่อไอ้กล่องนี้นะครับกล่องปูนซีเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าทุบไม่แตกใช้ค้อนปอนทุบสามครั้งนี่แปลว่ายังไม่ถึงฤกษ์
ครับ
ปรากฏว่าคุณตูนเนี่ย รับหน้าที่ในการทุบไปเป็นผู้ช่วยสัปเหร่อก็ ทุบครั้งเดียวแตกเลยครับ
อืม
แต่เรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือ มันดันมีศพ ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในนี้
อืม อืม
ด้วย ซึ่งเขาก็จำได้เขาเห็นรองเท้า Converse
อืม
นี่มันเป็นรองเท้าเดียวกับแฟนของพี่ที่เขาไปแอบชอบ
อืมครับ
เออแต่เรื่องราวโอเคทำทางทางกฎหมายนะก็ไม่พูดถึงแล้วกัน
ครับ
ว่าทำไมมีศพผู้ชายคนนี้ไปอยู่ในนั้นนะครับแต่ เมื่อกี้ผมลืมไปว่าตอนตอนที่ วันที่ผู้หญิงคนนี้ตายนะครับก่อนตายเนี่ยคือลุงสัปเหร่อเขาเห็นผู้หญิงคนนี้มาหาบอกว่าพี่ถ้าหนูตายเนี่ยโลงอ่ะขอเป็นโลงข้างในเอาเป็นกำมะหยี่นะ
อืม
เออประมาณนั้นซึ่งบอกเอ้ยทำไมมาพูดอย่างนี้ยังไม่ตายสักหน่อย
อืม ครับ
แต่ก็นั่นแหละลัดหลังไปแค่วันเดียวรู้สึกว่าก็จะก็จะเป็นผู้หญิงคนนี้เป็นศพมาเลย
อืม
นะครับเขาก็เลย ในวันที่จะต้องเผาก็เลยหาโลงที่เป็นกำมะหยี่ให้นะครับแต่ในขณะเดียวกันวันที่จะทำการพิธีเผาเนี่ย ก็ ลูกสาวของของคนนี้น้องข้าวเม่าเนี่ยก็มาหา
อืม
ลุงตูนบอกว่าเนี่ย แม่บอกว่า ถ้าพี่ตูนอยากได้อะไรให้บอกเขานะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะหามาให้ซึ่งวันนั้นมาพร้อมกับข้าวหมกไก่หนึ่งห่อ
อืม
เขาก็งงเขาก็งงแล้วก็ ก็เลยคุยกับลูกสาวบอกเนี่ยเอ้ยเป็นไงแล้วแม่ คือสรุปที่ผ่านมาตลอดนี่คือคุยกับผีอยู่อ่ะ
อืมอืม อืม
เขาบอกว่าแม่ก็ทุกวันนี้ก็ยังนอนกับแม่อยู่ด้วยกันทุกคืน
อืม
ก็คือแม่ยังมาหาเด็กคนนี้ตลอดเลยนะครับยังอยู่ด้วยกันตลอดนะครับจนวันนั้นจะทำการเผาปรากฏว่า
อืม
เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็เหมือนเหมือนจะพยายามบอกให้บอก ให้ไม่ให้เผาศพ
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็เลยเขาก็เลยใช้วิธีบนบานก็คือเหมือนขออนุญาตดวงวิญญาณบอกว่า พี่ถ้าหากว่าพี่ยังมีจิตอาฆาตอยู่ก็อาจจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะยังไงก็ขอให้ได้เผาให้แคล้วคลาดกันไปแบบยกอโหสิกรรมกันไปกับแฟนเขาที่เคยทำไม่ดีกับเขานะครับก็ปรากฏว่าถ้าเกิดว่าพี่ยินยอมให้เผาศพได้ลุล่วงไปด้วยดีเนี่ย ก็ เหมือนจะพยายามว่าจะบวชให้
ครับ
ปรากฏว่าเผาได้ครับ เขาก็เลยบวชอยู่สามพรรษา ให้กับพี่ผู้หญิงคนนี้ชื่อชื่อพี่ปราณีนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องราวก็มีเยอะแยะมากมายจน จนวันที่เขาบวชแล้วเขาสึกแล้วเนี่ยเขาเพิ่งมารู้ว่า จริงๆแล้วพี่ปราณีเนี่ยเคยช่วยชีวิตเขาไว้
อืม
เรื่องราวเป็นยังไงมีอยู่นิดนึงก็คือตอนเขาเด็กอายุสิบเอ็ดขวบนะครับเขาเคยแบบด้วยความเป็นเด็กอ่ะ เอ่ออยากกินข้าวหมกไก่แต่พ่อไม่ซื้อให้
อืม
น้อยใจเดินไป แถวแถววัดจะไปเอาเอ่อเชือกมาผูกคอเป็นเอาอะไรสักอย่างนี่แหละมาผูกคอแล้วมีพี่ผู้หญิงคนนี้
อืม
ในสมัยนั้นตอนเขายังเด็กอยู่เนี่ยบอกว่า เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น อยากได้อะไรปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยอยากกินข้าวหมกไก่
อืม
พี่ผู้หญิงคนนี้ไปซื้อมาให้ก็ปรากฏว่าเออ น่าจะเขาบอกคิดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับที่มาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ในตอนนั้นแล้วก็เหมือนกับว่ามันผูกจิตกันอะว่าเคยมีร่วมทุกข์ร่วมสุขกันก็เลยตอนที่เขาตายก็เลยมาปรากฏกายให้เห็นอีกครั้งหนึ่งให้คุณตูนได้เห็นอีกครั้งหนึ่งจริงๆเรื่องราวน่ากลัวมากแล้วก็สนุกมากถ้าหากว่าไปฟังใน
ครับ อืม
The Ghost Radio นะครับแต่นี่ผมสรุปให้ฟังคร่าวๆแบบอาจจะตกหล่นไปบ้างแต่ที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ก็คือประเด็นประเด็นของการปรากฏกายหรือว่า
ครับ
คือเราเหมือนกับคนปกติไม่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่อยู่นานอ่ะเหมือนว่าเจอตลอดแล้วคุยตลอดเออมันเป็นไปได้ไหมที่แบบจะมาปรากฏกายอยู่แบบนั้นจนคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าเออเนี่ยเราเรา
อืม ครับ อืม
มีสัมพันธ์อยู่กับผีอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
อืมแล้วต้องถามอาจารย์รอบทิศแล้วก็อาจจะเก็บข้อมูลกันต่อว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็คืออย่างในเคสเนี้ยคนที่เห็นผีพี่ปานี
ครับ
ที่เป็นเรื่องเป็นราวที่สุดก็จะมีน้องข้าวเม่ากับกับคุณตูนสองคนซึ่ง
ครับ อ่า
อย่างน้องข้าวเม่าเนี่ยไม่ค่อยยากเพราะว่าหนึ่งเป็นลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นมีความเกี่ยวข้องเรื่องกรรมกันโดยตรงมีมีพลังงานที่
อืม
connect เชื่อมโยงกันอยู่แล้วสอง
ครับ
คือเด็ก จิตเขาค่อนข้างบริสุทธิ์
อ่า
มันเบาไม่มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลอะไรเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยพวกเด็กเนี่ยจะเห็นวิญญาณได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นด้วยเคสนี้จึงไม่แปลกถ้าน้องข้าวเม่าจะเห็นพี่ปานียังอยู่กับเขาทุกวันเพราะว่าจิตเขาก็สะอาดแล้วก็เป็นแม่ที่ผูกพันกัน
อืม ครับ
ส่วนของคุณตูนเนี่ยถึงแม้คุณตูนจะอ้างว่าพี่ปานีเคยช่วยเขาไว้สมัยเด็กๆครั้งหนึ่งแต่ต้องบอกว่าแค่ครั้งเดียวนะมันไม่ได้ผูกพันพลังงานกันได้ขนาดนี้หรอก
อืม อือฮึครับ
แสดงว่าคุณตูนกับพี่ปานีเนี่ยในอดีตชาติอาจจะต้องเคยเป็นญาติพี่น้องหรือมีความเกี่ยวข้องกันถึงขั้นที่แบบมันได้จูนพลังงานกันได้แล้วก็การเห็นเนี่ยคาดว่าคงจะเป็นการเห็นโดยการเขาเรียกว่ามายาจิต
อืม อืม
เพราะว่าคุณตูนเห็นคนเดียว
ครับ
ไม่ได้แบบนั่งกันอย่างนี้แล้วทุกคนเห็น
อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่ได้แบบถึงขั้นว่ามีพลังงานมากถึงขั้นปรากฏให้ทุกคนเห็นแต่แบบว่าสื่อกับคนที่เห็นให้เห็นเหมือนกึ่งๆภาพหลอนๆเบลอๆ
ครับ อืม
ว่าเห็นแล้วก็คุยกันว่าอะไรกันแต่ว่ารู้สึกมันจะมีเคสที่พอตอนทุบแล้วเขามีแหวน
อ๋อ เจอแหวนอยู่ในศพนั้นด้วยซึ่งศพนั้นอยู่มาสามปีแล้วแต่ว่าเหมือนเขาเพิ่งคุยเพิ่งยืมแหวนนั้นไปไม่นานเองแต่อยู่ๆแหวนเขาที่หายไปไปอยู่ในศพในโครงกระดูกนั้นด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องแปลกที่เขาเล่าให้
อืม ครับ อืม
รู้สึกจะมีแหวนกับดอกไม้ที่ที่ตูนคุณตูนเขาให้กับพี่ปานีทุกวันอะไรประมาณนี้ซึ่งเคสอย่างนี้พอพอเป็นไปได้ถ้าเกิดเป็นผีที่มีกำลังคือต้องบอกว่า
ฟัง อ่าฮะ ดอกจำปี เออ
พี่ปานีเนี่ย ถ้าเกิดดูตามพื้นนิสัยเดิมเขาอะไม่ได้เป็นแบบเป็นคนเลวร้ายไง
ครับ
น่าจะเป็นคนแบบเพราะว่าขนาดตอนนั้นคุณตูนจะจะเสียชีวิตก็ยังจะตามเข้าไปช่วยที่จะฆ่าตัวตายแสดงเป็นคนเดิมพื้นฐานจิตใจดี
อืม ครับ
นั่นจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นผีที่น่าจะมีพลังงานพอสมควรเพียงแต่ว่าด้วยความที่เขามีความ
อืม
แค้นกับสามีเก่าแล้วก็มีความผูกพันกับลูกจึงทำให้เขาไปไหนไม่ได้
อา ครับ อืม
เพราะฉะนั้นตัวเขาก็น่าจะมีกำลังพอที่จะปรากฏตัวได้มีกำลังพอที่จะเคลื่อนย้ายสิ่งของบางอย่างอย่างดอกไม้เข้าไปอยู่ในนั้นได้อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าตอนท้ายรู้สึกมีแกมาบอกที่บอกอยากได้อะไรให้ขอนี่ที่
อา ใช่ครับ
ทำให้วัดแล้วคุณตูนก็ขอว่าขอให้ได้เงินมา
อืม
บูรณะวัดก็หาเงินได้เป็นล้านจริงๆก็แสดงว่าแกถือว่าเป็นผีที่มีกำลัง
อืม ครับ
ใช้ได้เพียงแต่ว่าแกติดกับความอาฆาตความผูกพันอะไรเนี่ยกึ่งๆเหมือนคล้ายๆแม่นาคอะประมาณอย่างนั้นเลย
อา ก็เลยยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ครับ อืม
ทีนี้ไอ้คำถามมีอยู่ว่า
ครับ
เวลาเราเจอผีเนี่ยครับ มันจะมีเคยเคยดูหนังใช่ไหมฮะที่แบบว่าผีมาคุยด้วยอ่ะผมจะมีคำถามอยู่ตลอดว่าแล้วเขาเลือกเวลายังไงให้ไม่เห็นคนไม่ให้มีคนอื่นเพราะว่าถ้าเกิดเราคุยกับผีอยู่เนี่ยจะเหมือนคนพูดอยู่คนเดียวไง
อืม
ถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่เนี่ยจะทักแล้วเอ้ยน้าเอสคุยอะไรอยู่คนเดียว
อืม
เพี้ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย มันถ้าเกิดอย่างที่บอกประเด็นที่คือ มันอยู่ร่วมกันได้ยังไงให้แบบว่ามีระยะเวลาที่นานมากเลยแล้วได้คุยแบบเจอโดยที่ช่วงเวลานั้นไม่มีใครอื่นมาเห็นเลยอ่ะ
อืม ใช่
คืออาจจะต้องบอกว่าของคุณตูนเนี่ยเขาเป็นเคสที่สถานที่เหมาะสม
ครับ
เพราะว่าคุณตูนเขาเหมือนเป็นเด็กวัด
ครับ
อยู่ในวัดแล้วก็พี่ปานีเนี่ยเขาจะเจอช่วงประมาณทุ่มหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีใครเดินเข้าไปในวัดแล้วล่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ช่วงทุ่มหนึ่งมันเป็นช่วงโพเพที่แบบเรากำลังแบบกินข้าวเสร็จก็อารมณ์มันกำลังเพลินๆเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นจิตมันค่อนข้างเบา
ครับ อา
แล้วก็มืดๆเงียบๆมันก็ทำให้สามารถสัมผัสได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดเป็น
ครับ เพราะเขาจะเจอตอนค่ำตลอด
อย่างเราอยู่กันเป็นสิบคนอย่างเงี้ยไม่เจอหรอก
ครับ
เอ้าแล้วเขาแอบชอบเหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
ใช่
แอบชอบโดยที่ว่าเป็นปีๆแล้วก็ไม่บอกเพื่อนไม่บอกอะไรว่าแอบชอบคนนี้ไม่
ก็เหมือนกับแอบชอบเขาแต่เหมือนคงแบบรู้สึกผิดว่าเขามีสามี
เออ
เขามีสามีแล้ว
แล้วอะไรเงี้ย
เลยไม่ได้คุยกับใคร
ครับ
เลยก็ไม่กล้าคุยแต่ก็แบบแอบชอบลึกๆอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วก็ไปเจอไปแบบเจอกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลานั้น
อ่า
ก็มาเจอกันเดิมๆมันมันก็ดูถามผมว่ามันก็ค่อนข้างพิสดารเหมือนกัน
อือฮึ
มันเหมือนกับว่าเป็นชมรมลับอะไรเงี้ยที่ต้องมาเจอหลังต้นขนุนทุกเวลา
ครับ
อ่า
หนึ่งเท่านั้น
อา
มันก็จะเหมือนคนสมัยก่อนนะที่นัดเวลากันมาเจอกันอะไร
ครับ
แล้วเขาไม่ชวนกันไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยบ้างเลยฮะ
อย่างเงี้ย คง
นั่น
เอออันเนี้ยที่แปลก
อาจจะด้วยความคือเขาอาจจะไม่กล้าเปิดตัวเพราะว่ามีสามีกับลูกไง
อืม
อาจจะแบบกลัวชาวบ้านนินทาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแอบแอบถามคุยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วก็อันที่สองที่ผมงงคือไอ้ไทม์ไลน์ของ
ครับ อืม
ที่บอกว่าจะไปแขวนคอแล้วพี่เขามาช่วยตอนอายุสิบเอ็ด
ครับ
ตอนนั้นคือเขาพี่เขาเป็นยังเป็นคนปกติใช่ไหมฮะยังไม่ได้
ใช่
อ่า
เสีย
ๆ ใช่
แล้วพอโตแล้วก็ ก็คือไปจีบกัน มันก็ดูแปลกๆนะครับ เหมือนกับว่าเป็นเด็กพอโตขึ้นก็ไปจีบพี่
อ่าก็เหมือนวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ที่ชอบแบบผู้หญิงอายุมากกว่า
ชอบผู้หญิงอายุเยอะกว่า
อา
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออมันก็ผมก็
ซึ่งเราเราไม่ไม่รู้ไม่รู้ฐานอายุเหมือนกันเขาไม่ได้บอกว่าอายุห่างกันแค่ไหน
เออ มันเลยไทม์ไลน์มันเลยดูสับสนสำหรับผมนะมันก็เลยแบบอุ้ยตั้งแต่อายุเด็กๆพอโตขึ้นมาก็ไปชอบพี่คนที่เคยช่วยตั้งแต่เด็กๆอายุสิบเอ็ดอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่เขาบอกตอนอายุสิบเอ็ดเนี่ยเขาจำไม่
มันก็
เขาจำไม่ได้ว่าเป็นใคร
ได้นะว่า ว่าเป็นพี่คนนี้อืม
ครับ แล้วก็มาเฉลยอีกทีก็คือเชื่อมโยง
อืม ครับ
ก็เหมือนเด็กอยู่วัดอะไม่ได้เจอผู้หญิงไม่ได้เจอใครมีคนเดินมาคุยด้วยทุกวันก็แอบ
ครับ
ครับ
ชอบประมาณเด็กวัยรุ่นแอบชอบอะไรเงี้ย
อ่าถ้าถ้ายกเรื่องความน่าเป็นออกไป
ครับ
อ่าถ้าไปถามในเรื่องแบบเรื่องผีๆบ้างว่าอย่างเนี้ยเวลาเราไปเจออะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าในเคสที่มาเจอกันเฉพาะทางไม่เป็นไรมันจะมีเคสที่เขาเรียกอะไรนะ อยู่กินกับผี
อืมใช่
ที่อยู่ในกระท่อมร้างแล้วก็แบบ
มี มีอะไรกับผี
คุยกันเป็นแฟนอะไรเงี้ยพวกเนี้ยดูดธาตุเราไหมฮะ
ใช่พวกนี้กินธาตุ
กินธาตุก็คือทำให้เราป่วยลงไปเรื่อยๆป่ะครับ
มันจะซูบลงไปเรื่อยๆเพราะว่าพวกนี้
อืม
อืม
ก็คือ พอเขามีความผูกพันกับเราเขาก็อยากอยู่กับเราอะทีนี้
ครับ
อืม
จะอยากอยู่ยังไงอะมันก็ต้องพาไปอยู่ด้วยกันดิจะทำยังไงให้พาไปได้ก็ต้องเอาให้มันตาย
ครับ อืม อืม
คือเขาต้องเจตนาที่จะสูบธาตุหรือเป็นไปเองครับ
มันเป็นไปด้วยธรรมชาติด้วยเพราะว่ามันโดนวิญญาณเกาะอยู่ตลอดไงอย่างที่บอกคือ
อืม
รูปกับนามเนี่ยมันสัมพันธ์กันขนาดนามตัวเดียวพอจิตเราคิดเครียดนิดเดียวร่างกายเรายังแย่อันนี้มันมีอีกนามหนึ่งมาเพิ่มทำให้มันโดนร่างกายมันโดน
อืม
ทำลายเร็วขึ้น
อืม
มันก็ทำให้มีอาการเหล่านั้นได้แล้วก็ คือถามว่ามันอยู่กินกันได้ไหมมันก็คืออยู่กินเหมือนกับว่าคนนอนหลับแล้วฝันนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นภาพหลอนๆด้วยความที่มันผูกพันกันมากก็นึกว่าเป็นเรื่องจริงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ค่อยๆสู้ผอมไปจนจนเสียชีวิตไปในที่สุดอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้ในเคสที่บอกว่าอันนี้คือโดนสูบธาตุแล้วอย่างที่อาจารย์รอบทิศเคยบอกอยู่ตลอดว่า มีผีเป็นเพื่อน
อ่า
แล้วเราก็จะโชคดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่าอะไรพวกเนี้ย มันมันเกิด
โทษที
มันมันจะแยกกันยังไงสมมุติว่าอย่างมีผี มามาเป็นบริวารแล้วเราก็จะเจริญ แล้วงี้เราไม่โดนสูบธาตุเหรอครับถ้าผีมาอยู่แบบเหมือนที่เพื่อนเห็นว่าเอ้ยจริงๆผีมารับบุญอย่างเงี้ยเขาจะมาสูบธาตุเราไหมฮะ
คือ ไม่เพราะว่ามันมาคนละเคสไงไอ้
อืม
ครับ
ที่มาเกาะกินธาตุคือมาด้วยเหตุว่าเป็นกรรมที่ไม่ดีต่อกันหรือมีความแบบทางโลกแต่ถ้าเกิดมาด้วยความว่าเขามารับบุญกับเราอ่ะเขากินธาตุเราไม่ได้เพราะ
ครับ
อืม
ถ้าเขากินธาตุเราเขาก็ไม่ได้บุญเพราะเราก็จะยิ่งแย่ลงแล้วเราจะเอากำลังที่ไหนไปทำบุญให้เขาเพราะฉะนั้นเขามีทางเดียวคือต้องเสริมให้เราดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้น
อย่างนี้ถ้าเรามีเพื่อนเป็นบริวารเป็นผี
ก็สบายมาก
ที่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเห็นผีมายืนข้างๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นแบบจริงๆมารับบุญเนี่ยเราไม่ได้โดนกินธาตุใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่ได้โดนกินแต่เขาช่วยเรา
ครับ
และเขาช่วยบล็อกเราจากการโดนกินด้วยเพราะถ้าเกิดสมมติไปเจอผีที่มันเป็นคู่แค้นกับเราอ่ะไอ้นี่มันบล็อกอยู่ไงเฮ้ยมึงเข้ามาไม่ได้นี่พวกชนะอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการป้องกันไปอีก
อืม คือพอฟังแบบนี้ก็เลยเริ่มสับสนไงว่าอุ้ยอย่างนี้ถ้าผีอยู่ข้างๆหรือคนมาทักว่าเห็น
อืม
มีผีอยู่ติดติดเราอ่ะแทนที่จะคิดว่าเฮ้ยเหมือนที่ฟังเรื่องมาเออมีบุญบารมีอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้าเป็นสิบ
ครับ
ใช่
ตัวก็สูบธาตุเราหมดเกลี้ยงหรือเปล่า
แต่นั่นคือต้องตั้งต้นที่เราเป็นคนสวดมนต์แผ่บุญเสมอนะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่เคยเป็นคนทำบุญเลยแล้วมีผีตามอันเนี้ยอันตรายแสดงว่ามันจะกินธาตุหรือว่าเป็นกรรมหรือมีความเกี่ยวข้องกัน
ฮะ
อืม
เอาแล้วเราจะแยกยังไงว่าอันเนี้ยมาเป็นกรรมกับเรากับอันเนี้ยมาขอส่วนบุญ
ครับ
โดยส่วนใหญ่มักจะมาขอส่วนบุญ
ครับ
อืม
น้อยมากที่เป็นกรรมน้อยน้อยไม่เกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะน้อยมากแล้วถ้าเกิดเราเริ่มจากการที่เราทำบุญที่ตัวเราก่อนปุ๊บ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นพวกกรรมมันก็จะค่อยๆเบาแล้วเปลี่ยนมาก็เรียกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสอะจากเดิมเคยแค้นเราเขา
อืม
อืม
รับทุกวันเขาก็ปรับดีขึ้นดีขึ้นชอบมีคนมาถามบอกมีคนบอกหนูว่าถ้าเจ้ากรรมนายเวรห้ามแผ่บุญให้เขาเพราะเดี๋ยวเขามีกำลังจะมาทำร้ายเรา
อ๋อ เออ ครับ อืม
คือไอ้คนบอกเนี่ยก็ไม่รู้เป็นใครมันทำให้คนเข้าใจผิดกันอย่างเงี้ยบ่อยมากเพราะผีมันไม่เหมือนคนผีมันรู้แล้วว่ามันตายแล้วมันทรมานกับการที่มันทำบาปขนาดไหนเพราะฉะนั้นพอมันรับบุญเนี่ยมันจะยิ่งอยากจะช่วยเรายิ่งอยากจะอโหสิให้เรามากขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นผีที่เป็นเจ้ากรรมกับเราหรือเป็นผีที่แบบมาขอบุญกับเราเนี่ยเราทำบุญให้เขาเสมอมันก็จะตั้งต้นที่เราแล้วมันก็จะมีแต่ผีที่ดีๆเข้ามาดูแลเรา
อืม ครับผม
ถ้างั้นเชื่อว่ามีหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะอาจจะมี ความรักกับผี
อืม
หรือว่าอาจจะมีเพื่อนที่เป็นผีแล้วก็อยู่กินกันอยู่คุยกันอย่างเงี้ยผมว่าต้องมีบ้างอะ
ครับ อืม
แล้วความรู้สึกมันคือความรู้สึกดีฮะ รู้สึกเอ้ยมีความสุขจังเลย อย่างเนี้ยระหว่างเนี้ยไอ้ความสุขเนี่ยจริงๆแล้วก็คือโดนกัดกินธาตุอยู่นะครับ
คือถ้ามันเป็นความสุขแบบเหมือนคู่สามีภรรยาแบบว่าคู่แฟนกันอย่างเงี้ยมีโอกาสโดนเกาะธาตุสูงเพราะมันไม่ได้เป็นการเริ่มการสัมพันธ์โดยบุญไงมันเป็นเริ่มการสัมพันธ์โดยกิเลสเพราะฉะนั้นมันก็เกาะกันไปเรื่อยๆแล้ว
อืม
อืม
ยิ่งมันรักกันเนี่ยก็ยิ่งเกาะกันแน่นเลยอ่ะมัน
ครับ
อืม
ก็จะดูดไปเรื่อยๆโดยที่ตัวเขาก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจดูดหรอกแต่ว่าพอมันเกาะปุ๊บรูปมันถูกใช้พลังงานจากนามสองตัว
ฮะ
อืม
ครับ
พร้อมกันมันก็มีผล
อืม
อ๋อถ้างั้นก็คือวิธีแก้เคล็ดก็คือ สวดมนต์บ่อยๆแผ่บุญแผ่กุศลก็จะกลายเป็นจากเกาะก็คือให้บุญกัน
ใช่ หรือ เขาก็จะมีกำลังพอเขามีกำลังดีขึ้นเขาก็จะรู้แล้วเฮ้ยฉันมาอย่างนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นต่อให้รักกับผีก็สวดมนต์แผ่บุญให้มันมันก็จะไม่กินธาตุเราก็จะเปลี่ยนมา
อืม ครับ
ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นช่วยแทน
ช่วยเรา
อืม
อ๋อถ้างั้นพูดง่ายๆแก้เคล็ดด้วยการสวดมนต์แล้วก็แผ่ส่วนบุญให้ให้เยอะที่สุดไป
อืม
ใช่เพียง
ครับ
เรื่อยๆครับ
แต่ว่าต้องทำใช้เวลาไม่ใช่แบบวันเดียวเสร็จเป็นมาม่าเพราะว่า
อืม
ฮะ
พวกนี้มันมีพลังงานที่สะสมมาเยอะแล้วเราก็เป็นคนทำดีบ้างชั่วบ้างมาตลอดเพราะฉะนั้นคนชอบถามทำไมผมสวดแบบอาจารย์บอกแล้วไม่เห็นดีถามมาสวดมากี่วันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เงี้ย
อืม
เราทำความชั่วมาไม่รู้กี่สิบปีมาทำความดีสามวันแล้วมันจะหายมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องใช้เวลา
ครับ อา ใช่ ครับ
คือต้องอดทนแล้วก็มีความเพียรในการทำ
อืมอย่างกรณีนี้คุณตูนเขาก็บวช
มันก็จะดีขึ้นเอง
สาม พรรษา
อืม
เพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณให้ ให้ไปสู่สุคติอะนะครับ เพราะว่าตายด้วยอาฆาต อะไรประมาณนี้นะครับ
อย่างนี้ถือว่าช่วยได้ไหมฮะ
อืม
ก็ช่วยได้เพราะบุญบวชก็
สามพรรษา
เพราะเหมือนเท่าที่ฟังคุณตูนก็เป็นบวชไม่ใช่แบบบวชไปเรื่อยบวชแบบปฏิบัติด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วจริงๆพี่ปานีนี่ก็คือเขาไม่ได้เป็นคนร้ายโดยตัววิญญาณเพียงแต่ว่าอาฆาตแค่สามีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะไปได้ง่ายกว่า
ครับ อืม นะครับอืมนะครับก็เป็นบทสรุปที่เราวิเคราะห์กันในมุมมองของ GHOST GURU นะครับว่าถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์อย่างนี้เราจะหาข้อมูลยังไงเราจะวิเคราะห์ยังไงเพื่อที่จะแบบถ้าเจอตัวเองเราจะได้วิเคราะห์ได้นะครับว่าจะรับมือยังไงจะทำยังไงกันต่อนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ช่อง GHOST GURU ของพวกเรานะครับ
กรู ครับ
ก็ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็มีการ rerun เทปจาก live streaming เราจะมีการ live streaming ทุกวันเสาร์นะครับสามทุ่มอาจารย์รอบทิศจะมาคุยกับทุกคนแล้วก็ตอบคำถามสดๆกันว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาได้ตลอดนะครับเป็นเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับยาวกันไปสำหรับวันเสาร์แล้วก็นำเอาเทปนั้นมา rerun ในวันพุธตอนสองทุ่มครึ่งโดยประมาณอีกครั้งหนึ่งนะครับเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อหรือว่าอยากจะให้เราวิเคราะห์หรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผีแบบไหนนะครับก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทางแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ